ทุกวันนี้เลี้ยงวัวเนี่ยมีหน้าที่แค่จับอันนี้เลยใช่ไหม
จับไอ้นี่แหละจับนี่ปิดเปิดแล้วก็เนี่ยน่ะให้น้ำเขา
<laughs> ครับผม
เออให้น้ำ
มีหน้าที่จับประตูปิดเปิดกับมีหน้าที่จับสายยาง
เออ ใส่ยาง
สองอย่างนะ
ช่วงกลางคืนก็เอาฟางให้เขากินแค่นี้แหละ
อ๋อครับผมหน้าที่เรามีแค่นี้จริงๆ
แค่นี้แหละอืมอืม
อ๋อแต่ว่ารังอาหารของคุณตานี่เป็นเสน่ห์เลยนะ โอ้โหผู้ชมครับ ไปดูที่ไหนมาถึงทำแบบนี้คุณตา
โอ้ออกแบบเองออกแบบเองก็ปรึกษากับช่าง
อืม
ช่างอะทำยังไงเนาะนี่เนี่ยไอ้เหล็กมันเหลือนี่เหล็กว่าเหล็กมันเหลือจากทำหลังคานะ
ครับ
ไปถา ตาอยากทำแบบ
รังอาหาร
รางอย่างนี้นะ
อ่า
เออเลยเลยคิดกับช่างกับสองคนกับช่าง
ครับ
เออแล้วก็ได้ยาได้ออกมาเป็นแบบนี้
ก็เลยนะได้มาเป็นแบบนี้ ครับผม
ครับ
แล้วปูนล่ะ
คือคือเราก็ตัดหญ้าให้เขากิน
ครับผม
ตัดไปมาอายุเรามันมากขึ้นมากขึ้นอู้ เราก็ ทำยังไงเนาะก็ดูเห็นในด้วยวิดีโอยูทงยูทูบบ้างแหละ
ครับผม ครับผม
ก็ว่าเลี้ยงวัวแบบไหนให้สบาย แล้วเจ้าของมีความสุขวัวมีความสุข
โอ้โห
ก็เลี้ยงแบบปล่อยแปลงนี่แหละเนาะ เลี้ยงแบบปล่อยแปลงเนี่ย
คุณตาครับ
ครับผม
ผมชอบคำตาคำที่คุณตาบอกนะ
อ่า
เลี้ยงยังไงให้เจ้าของมีความสุข
อืม
วัวมีความสุข
อืม
เจ้าของสบาย
อืม
ตอนนี้คุณตาเจอคำตอบแล้ว
เจอแล้วเจอแล้ว
วิธีการนี้เลย
อืม ครับอืม มีครั้งหนึ่งที่เคยไปอบรมที่ทางธกสที่ไปอบรมที่ ตำบลตะองนะ
ครับผม
ผู้จัดการให้หัวหน้า
สวัสดีครับคุณตา
ครับสวัสดีครับ
คุณตาชื่ออะไรครับ
นายประสิทธิ์พรหมริ้วครับ
ครับผม คุณตาเลี้ยงวัวมากี่ปีแล้วครับนี่
โอ้สิบกว่าปีแล้ว
สิบกว่าปี
ครับผม
ทำไมถึงได้มาเลี้ยงวัวครับคุณตา
โอ้มันแก่แล้วไม่รู้จะทำอะไรนะ
<laughs> แก่แล้วไม่รู้จะทำอะไร
เออ เออ
ครับผมแต่ผมชอบที่นี่นะผู้ชมครับ
ครับ
ท่านดูดีๆนะ
ครับ
อันนี้คือคอกวัวของคุณตาเนาะ
ครับผม
เปิดตลอดเลย
เปิดตลอดเลยครับ
แล้ววัวของคุณตาอยู่ไหนครับ
โอ้คุณตาก็ ถึงเวลาตอนเย็นก็มันก็เข้าคอกเองเลยโดยธรรมชาติ
บุฟเฟ่
อ่าเออธรรมชาติเลยก็ตาก็แค่มามาปิดคอก
อ๋อ
ปิดคอกก็ปั๊มน้ำให้เขากินแค่นั้นเอง
จบอย่างนี้เลยนะ
จบเลยนี่เลี้ยงวัวแบบสบายและเจ้าของมีความสุข
โอ้โหขออนุญาตจับมือ <laughs> โอ้โหดีมากเลยคุณตานะ
เออเจ้าของมีความสุข ไม่ต้องเลี้ยงวัวแบบลำบากมันเหนื่อย
หา
เหนื่อย
หายาก
เหนื่อยเคยทำมาแล้วแต่มันเหนื่อยมากเลยอย่างน้อย
เคยเกี่ยวหญ้าเคยอะไรมาหมดทุกอย่างแล้ว
อืมทำมาหมดแล้ว
ทุกวันนี้จบอย่างนี้เลย
อย่างนี้เลย
คุ้มไหมไอ้ที่เราปล่อยตรงนี้เนี่ย
คุ้มเลยครับคุ้ม
ถ้าทำนาได้กี่บาทคุณตาครับผม
ตรงนี้ ถ้าจะทำนาก็ได้อะไรประมาณตันกว่า
ตันกว่านะ
เออ ไม่ถึงหรอกเออประมาณนี้แหละ
ถึงหมื่นไหม
โอ้ก็ถ้าถ้าข้าวมาถูกก็ ข้าวกิโลละสิบถ้าถ้าตันหนึ่งก็ได้หมื่นหนึ่ง
ประมาณหมื่นหนึ่งเนาะแต่พอคุณตาสละพื้นที่
ครับครับ อืม
เลี้ยงวัวนี่เป็นยังไงบ้างครับคุณตาคุ้มเลย
เออ คุ้มเลย ตอนแรกก็เคยตอนแรกก็เคยแบบตามทำใหม่ๆนะ
ครับผม
ผมก็อ่าอะไรนะคือคือเราก็ตัดหญ้าให้เขากิน
ครับผม
ตัดไปมาอายุเรามันมากขึ้นมากขึ้นอู้ เราก็ ทำยังไงเนาะก็ดูเห็นในด้วยวิดีโอยูทงยูทูบบ้างแหละ
ครับผม ครับผม
ก็ว่าถ้าเลี้ยงวัวแบบไหนให้สบาย ให้เจ้าของมีความสุขวัวมีความสุข
โอ้โห
ก็เลี้ยงแบบปล่อยแปลงนี่แหละเนาะ เลี้ยงแบบปล่อยแปลงเนี่ย
คุณตาครับ
ครับผม
ผมชอบคำตาคำที่คุณตาบอกนะ
อ่า
เลี้ยงยังไงให้เจ้าของมีความสุข
อืม
วัวมีความสุข
อืม
เจ้าของสบาย
อืม
ตอนนี้คุณตาเจอคำตอบแล้ว
เจอแล้วเจอแล้ว
วิธีการนี้เลย
อืม ครับอืม มีครั้งหนึ่งที่เคยไปอบรมที่ทางธกสที่ไปอบรมที่ ตำบลตะองนะ
ครับผม
ผู้จัดการให้หัวหน้า หัวหน้ากลุ่มไปอบรม
ครับผม
แล้วทางโน้นเขาก็เลี้ยงวัวแต่นู้นเขาเขาเกี่ยวนะเขาเกี่ยวให้ให้ให้เอาหญ้าให้วัวกิน
อ่า ครับผม
ทีนี้ ทีนี้ ก็ถามว่าตำบลสำโรงเนี่ยก็จะเลิกแล้วจะเลิกจะเลิกประชุมแล้วใครจะทำแบบนี้บ้างไหม ยกมือขึ้น
อืม
ผมพอเวลาประชุมผมชอบนั่งข้างหน้านะ
ครับ
ชอบนั่งข้างหน้าผมมองซ้ายก็เงียบมองขวาก็เงียบมองหลังเงียบ เรายกมือคนเดียวนี่หว่า กลับมาตัดสินใจเลยแล้ว
<laughs> ทำอย่างนี้เลย
ทำอย่างนี้เลย
อ๋อ
อย่างนี้เลย
เมื่อก่อนอาจจะเสียดายเรื่องการ เขาเรียกว่าไม่ทำนา
ครับครับ
ทำใจยาก ชาวบ้านเรานะ
ทำใจยาก
ผู้เฒ่าผู้แก่เรานะ
อ่า
เสียดายที่ทำนาเนาะ
อืม ครับครับ
กว่าจะตัดสินใจได้นานไหมครับคุณตา
ก็ ก็ตอนแรกก็มันก็นานเหมือนกันนะแต่มันเสียดาย เสียดายยังไงเสียดายว่าโอ้ ทำไมมัน ตอนแรกก็เสียดายคือตอนแรกที่เราทำคืออายุเรายังไม่ถึงหกสิบตอนนี้มันหกหกสิบหกแล้ว
ครับผม
อืมประมาณห้าสิบกว่าตอนนั้น
เมื่อก่อนยังมีแรง
มันยังมีแรงอยู่พอทำไปมาคือแรงมันค่อยๆหมด
อ๋อ <laughs> ค่อยๆหายไป
อืมค่อยๆมาอีกอย่างหนึ่งตาก็อยู่บ้านคนเดียวด้วยก็ยายก็ไปดูเลี้ยงหลานอยู่ที่โคราชเรื่องของเรื่องน่ะ
ครับผมครับผม
นี่นี่เลยโอ้ทำยังไงเนาะให้ ให้ตัวเองไม่ค่อยลำบากอืมไม่ให้เหนื่อย
ครับผม
เพราะต้องสละเรือที่แล้ว
อืม
<laughs>
พอทำปุ๊บ
อืม
สบายขึ้น
อืมสบายขึ้นเลย
ทุกวันนี้ยังตัดหญ้าให้วัวไหม
ก็ตัดเป็นบางส่วนเช่นไหนตาม
คะนา
ตามคันนาบ้างอืมตามคันนาบ้าง
อ๋อ ไอ้นั้นเขาเรียกว่าทำความความสะอาดคะนาแล้วกันเนาะ
ทำความสะอาดนาครับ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 
อ่าครับผม แล้วก็เอามาผูกข้างนอกอย่างนี้
อืม
อันนี้ได้ผูกเชือกไหมคุณตา
ไม่ต้องผูกปล่อยแปลงเลยอ่ะปล่อยเลยเหรอ
แทบที่จะไม่ต้องดูแลมันเลยนะ
โอเค <laughs> ไม่พูดเลยเลยแค่แค่มาดูแค่ว่ามันอยู่ตอนเช้ามันอยู่ครบหรือเปล่า
<laughs> กลัวว่ามันจะหายไปไหนใช่ไหมอ๋อ
เออไปไหนเออก็อีกอย่างนึงก็ดูบ่อน้ำ
ครับผม
ดูบ่อน้ำว่ามีน้ำหรือเปล่าเราก็ปั๊มให้เขากิน
ครับผม อ
ปั๊มให้เขากินแค่นั้นเอง
ืม แสดงว่าวัวเดินกินอิสระเลย
อิสระอิสระเลย
มันอิ่มไหมคุณตานี่
ก็อิ่มดิกลางคืนตาก็ให้ฟางมันกินด้วยกลางคืน
ทิ้งฟางไว้ให้กินแค่กลางคืน
กินอ่ากลางคืน
ตอนที่เรามาปิดคอกเนาะ
นะครับครับ
ครับผม แต่ว่ากลางวันก็เดินกินอิสระแบบนี้
ครับผม ครับผม
อันนี้ท้องไหมคุณตา
อันนี้อันนี้ไอตัวแม่มันมันท้องอันนี้อันนี้ลูกมัน
ตัวผู้เนาะ
ตัวผู้ตัวผู้
ตัวผู้ก็สภาพดีมาก
ครับครับ
โอ้โห อันนี้กินหัวอาหารกินอะไรไหมนี่
เอ้ยผม ไม่เลี้ยงแบบธรรมชาติเลยแล้ว
เอาจริงๆนะ
จริงๆก็
ไม่มีหัวอาหาร
ไม่มี
รำ
อืม
กากน้ำตาล
ไม่มีไม่มี
ไม่ต้องลงทุนเลย
เลี้ยงแบบ ไม่ต้องลงทุนเลย
เลี้ยงแบบคนขี้เกียจแล้วกันนะอ่า
เออ <laughs> เขาขี้เกียจแล้ว
ครับผมไม่ต้องหาอะไรให้กินเนาะ
อืมอืม อืมอืม
ไม่ต้องซื้ออะไรให้กินเนาะ
อืมบำรุงบำรุงนิดๆหน่อยๆช่วงช่วงอ่ะหกเดือนครั้งหนึ่งเช่นถ่ายพยาธิและบำรุงช่วงนั้นแหละ
ครับผม
ครับ
โอ้แต่ผิวพรรณวัวสวยมาก
อืมครับครับ
หายากนะคุณตานะ
อืมผมเคยใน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 หมู่หมู่บ้านผมนะ
อ่า
หมู่บ้านผมว่า ถ้าประกวดเรื่องวัวอ้วน ถ้าไม่ที่หนึ่งก็ที่สอง
โอ้โห
<laughs> ผมพูดอย่างนี้นะ
ครับผม
อืมก็ผมเคยพูดกับแบบสภาเครื่องดื่มที่ตอนเช้าเช้าตาชอบกินพวกกาแฟกาแฟ
อ่า
อ่าทีนี้ก็ว่า
สภากาแฟนะ
เอ่อทีนี้ก็ว่าใครเลี้ยงวัวเนี่ยเหลืออีกเดือนหนึ่งแล้วเนี่ยจะได้เกี่ยว
อ่า
เอ่อแต่ที่เคยพูดนี่พูดตั้งแต่เริ่มเริ่มเริ่มเราปลูกข้าวนะเริ่มเริ่มเริ่มหว่านข้าวถ้าใครสอบผ่านในสามสี่ห้าหกเดือนเนี่ยถ้าวัวไม่อ้วนแสดงว่าสอบสอบไม่ผ่านนะ
ครับครับ ครับผม
ถ้าวัวอ้วนแสดงว่าสอบผ่าน
สอบผ่าน
อ่าอย่างงี้พูดกับคุยกับเพื่อนสภากาแฟนะ
อ๋อ ครับผมคุยกับเพื่อนฝูงนะอ๋อ
อืมอัน เออเพื่อนฝูงอ่ะอืม
ก็คือผลลัพธ์มันออกมาดีมากนะคุณตานะเขาก็จะเดินกินของเขาอย่างนี้
ครับผม เออจริงๆก็ตามตามใจชอบตามใจฉันเออก็
อื ม
ก็ก็เวลาแดดจัดๆเขาก็มาอยู่ในร่มอืมเวลาเขาหิวน้ำเขาก็เดินเข้าไปกิน
อ๋อ เขารู้หน้าที่ของเขาเลย
แต่รู้หน้าที่ของเขาเลย
<laughs> เราก็รู้หน้าที่ของเรา
<laughs>
อ๋อ มาถึงก็ดูอย่างเดียว <laughs> เลี้ยงแบบดูนะคุณตาเนาะ
เออเอาดูอย่างเดียวครับ ครับ
ครับผม แล้วผสมพันธุ์ยังไงครับวัวที่นี่คุณตา
อะไรนะ
ผสมพันธุ์ยังไงครับวัวที่นี่
อ๋อผมมีมี มีมีมีพ่อพ่อ
พ่อพันธุ์
เอ่อพ่อพันธุ์อยู่ในนั่นน่ะ
อ๋อ
พ่อพันธุ์อยู่ใน
หมู่บ้าน
อยู่ในในหมู่บ้าน
ครับผม
อืมถึงเวลาเราก็รู้อืมอืมเราก็รู้
อืม ครับผม
แล้วมันก็ออกเมือกออกอะไรเราก็รู้อืม
คุณตาเน้นผสมธรรมชาติ
นั่นธรรมชาติ
ไม่ผสมเทียมนะครับคุณตา
แต่ก่อนเคยผสมเทียมเหมือนกันแต่ ผสมเทียมครั้งหนึ่งบางทีติดก็ติดถ้าไม่ติดก็ต้องมีรอบสองรอบสามต้องมีค่าใช้จ่ายตามมาถ้าผสมในหมู่บ้านก็
อ๋อ
เราก็ให้ค่ากาแฟกาแฟเขานิดๆหน่อยๆอ่า
จบเนาะคุณตาเนาะ
อ่าจบนิดๆหน่อยๆครับ
โอ้โห ผู้ชมครับ วัวของคุณตานี่ผิวพรรณสวยอ้วนมากเลยนะ ตัวนั้นท้องด้วย
ทองทองเหมือนกันเนี่ยแม่แม่มัน
โอ้โห คุณตาครับ เมื่อก่อนนี่ราคาดีเลยนะ
โอ้ ใจโกนนี่คือผมเคยที่ชอบนะตอนนั้นเนี่ย เลี้ยงวัวแค่หกเดือนเองก็ให้ตัวละสองหมื่นใครไม่อยากเลี้ยงใช่ไหม
ถูกต้องครับคุณตา
อืม เลี้ยงหกเดือนแล้วท่านรองนายกจากไอ้พระใด
อ่า
เขามาขอซื้อ ว่า ตาเอ่อขายเท่าไหร่สองตัวนี่ผมว่าเอาสี่หมื่น เอาไป
ไม่ต่อสักคำเลย
ไม่ต่อใส่คำเลย
อืม
เอาไปผมก็เลี้ยงวัวเพื่อขายนั่นแหละเนาะ
ครับผม
<laughs> มันถูกราคาถูกใจแล้วก็
โอ้โห ผู้ชมครับ
ลอยเลย อืม
คือเราเลี้ยงแบบใช้คำว่าไม่มีต้นทุนจริงๆนะ
อ่าจริงๆ
ถูกต้องนะคุณตาเนาะ
อืมอืมครับครับก็มีนิดๆหน่อยที่เดี๋ยวเราบำรุงอะไรถ่ายพยาธิกับ
อืม
บำรุงเขาแค่นั้นแหละครับ
ครับผม ผมถ้าเป็นวัวที่นี่ผมก็มีความสุขนะ
อืม
มันได้เดินกินนะคุณตาเนาะ
เดินกินมันอิสระอ่ะ
อ่า ก็ดูสิครับเนี่ย
อืมอิสระ
เขาก็เดินกินเดินดูนั่นดูนี่เนาะ
เดินกินอิสระ อืม
แล้วคุณตาได้ปลูกหญ้าไหม ได้ปลูกหญ้าไหม
ปลูกหญ้าก็นี่นี่เลยปลูกเนี่ย
อ๋อ
หญ้าแพงโกล่านั่นแหละผสมกับยาหญ้าขนยาธรรมชาติปนกันเลยเหรออืม
อ๋อ
อืม
ผสมปนเปกันไปเลย
ปนเปกันเลยแหละ
อ๋อ
ปลูกครั้งเดียวจบเลย ปลูกครั้งเดียวจบเลย
อ่ะคิดนานไหมที่ทำอย่างนี้คิดนานไหมคุณตา
โอ้ตอนแรกก็คิดเหมือนกันบางคนก็ว่าเอามีมีใครว่าเรามีแต่ น้องสาวว่าเออสมัยลุงมาสละเนื้อที่ทำอะไรอย่างนี้
ครับผม
ปลูกอะไรอย่างนี้โอ้ก็ก็เลี้ยงวัวอยากสบายนะเจ้าของสบายก็เลี้ยงทำจะต้องสละเนื้อที่อย่างนี้เลย
ครับผม อ๋อ ครับผม
อืม ถ้าไม่สละเนื้อที่มันก็ ลำบากเราตลอด
ใช่ใช่ครับ
อืมลำบากเราตลอด
หนึ่งแหละผลที่ได้มาคือวัวสุขภาพดีเนาะ
ครับครับ
ครับผมคุณตาครับ ตั้งแต่เราทำแบบนี้รู้สึกภูมิใจไหม
ก็ภูมิใจภูมิใจมากเลยอืม ถึงจะถึงจะวัวราคาถูก เราก็ ก็เราไม่ได้ลงทุนอ่ะ อืมเราไม่ได้ลงทุนแค่ลงทุนเนี่ยวัวนี่วัวของดองให้มานะนี่นะมีแต่กำไรแต่กำไรนะไม่ได้ซื้อมานี่ดองให้มานะ
อืม เนี่ยแหละครับ <laughs> ครับผม
เออดองให้มาเนี่ย
แสดงว่าหนึ่งอะเราไม่ได้ลงทุนเนาะ
เออดองให้มา เออ
ถึงจะเป็นวัวเราก็ช่างแต่ก็มันก็ไม่ได้ลงทุนอะไรเนาะ
เออ เออครับ
ถูกต้องไหมครับคุณตา
ครับครับ
ธรรมชาติจริงๆนะ
ธรรมชาติเลย
อืม ดูสิครับผู้ชมครับวัวเขาได้กินโอ้โหมันหาอะไรแบบนี้ไม่ได้นะคุณตานะ
<laughs> หายากหายาก
มันหาความสุขหาความสุขให้วัวแบบนี้ยากนะ
ยากยากยากนี่ช่วงช่วงหน้าหน้าอันนี้นะหน้าทำนาน่ะ
ครับผม
อ่ามีแต่ช่วงที่เก็บเกี่ยวนั่นแหละ
อืม
ผู้เก็บเกี่ยวยิ่งแย่เลย
ทำไมครับคุณตา
เพราะว่ามันไม่มีฝนน่ะ
อ๋อ
ถ้าช่วงนี้มันมีฝนบ้างอะไรบ้างเออพอพอหญ้ามันก็เกิดมันก็ขึ้นใช่ไหม
ครับผม
ถ้าช่วงเป็นหน้าแล้งโอ้ ยิ่งแล้วใหญ่เลย
ครับผม
แต่แต่อันนี้ของตาไม่แล้วใหญ่หรอก
ครับครับผม
เพราะว่า ตามีเพชรโซลาร์เซลล์ช่วย
มีน้ำดูดเข้ามาใส่ทุก
ดูนาเข้ามาใส่แล้วหว่านปุ๋ย
วัวอยู่นี่ตลอด
ตลอดนี้ตลอด
<laughs> ไม่ได้ไปไหนเลยโอ้โห
ไม่ไปไหนเลยอยู่นี่นี่ตลอดนี่แหละ
ผู้ชมครับมามาดูไอ้ตัวนี้หน่อยคุณตามันสวยอะไรขนาดนี้ไอ้ตัวนี้เหรอ เห็นมันออกแดดแล้วโอ้โหมันเงาวับเลยนะคุณตานะ อือหือดูสิครับผู้ชมครับนะคุณตามาใกล้ๆผมหน่อยมีวัวสวยขนาดนี้มันต้องโชว์นะคุณตานะ อือหือดูสิครับ อือหือ วัวสวยนะคุณตา หายากมากๆโอ้โห
อืม
คุณตาดู
อืม
สวยไหม
อืมสวยสวย
โอ้โหไม่ผิดเลยนะคุณตานะ
เออไม่ไม่ผิดอืมไม่ผิดหวังหรอกอืม
<laughs> ไม่ผิดหวังเลยเนาะ ครับผม
อืม
เขากินดีมาก
ก็เลือก
หญ้าขนาดนี้เนี่ยกินได้กี่ปีกี่เดือนคุณตานี่
โอ้ยังคืออย่างนี้อะแต่ช่วง ช่วงตาจะสลับอย่างนี้นะ
ยังไงครับคุณตา
ถ้าถ้า ถ้ามันมันเริ่มมันเริ่มมันมันเริ่มเขากิน นี่ก็ตาก็ให้มันเขาอยู่โคกบ้างแล้วก็ตาก็ตัดตามคนคนาเปลี่ยนกันให้ก็อยู่ในโคกและทางนี้ก็หว่านปุ๋ยให้มันขึ้นื
อ่า อ๋อ อ มครับผม
สลับกันอย่างนี้
ครับผม
ครับ
ก็แสดงว่าถ้าหญ้าเริ่มหมด
เอ่อเริ่ม
ก็หว่านปุ๋ย
รำปุ๋ย
ใส่น้ำ
ใส่น้ำหว่านปุ๋ย
ให้หญ้าขึ้นอ๋อ
จะขึ้น ประมาณ สองอาทิตย์เลยครับ
ครับผม
อืมมาสองอาทิตย์แล้วก็มันก็ได้กิน
อืมครับผมแล้วเราทำอย่างนี้สักกี่เดือนมันถึงจะหมดหญ้านี่
เหมือนเดิม อืม โอ้ให้ให้มันกินเป็นเดือน
เนี่ยครับ
ให้กินเป็นเดือนให้กินเป็นเดือนถึงจะหมดจะหมดหญ้า
อ๋อ ครับ ครับผมแต่ผมชอบวัวกินหญ้าแบบนี้นะคุณตานะ
กินเป็นเดือน อ๋อ
หญ้าสั้นๆนะ
อ่านี่มันยาทางนี้มันยาไม่ได้ปลูกนะทีนี้
หญ้าธรรมชาติเนาะ
ยาธรรมชาติ
ถ้าเรามองนะตามันไม่มีหญ้านะ
อ่า
เนี่ยมันเป็นพื้นนะ
เขาแคะเล็มมันแคะเล็ม
ใช่ครับเนี่ยมันสั้นมากนะผู้ชมครับนี่
อืม อืม อืมมันแคะเล็ม
แต่วัวกินได้เฉยเนาะอ๋อ
เออเออมันแคะมันชอบกินหญ้าแคะเล็มเนี่ยพวกวัว
อันนี้คือธรรมชาติของเขาเลยเนาะ
ธรรมชาติของเขาเลย
เขาจะกินแบบสั้นๆเนี่ยนะ
เออ
มันกินได้อะไรนะคุณตา
นั่นแหละแคะเล็มเขาแคะเล็ม
อ๋อเนี่ยคุณตามาใกล้ๆผมครับ นะมันสั้นมากเลยนะคุณตานะ
ครับ
แต่เขากินได้เนาะ
กินได้
อืม ผมว่ากินอย่างนี้ดีกว่าตัดให้กินด้วยซ้ำ
อืม
คุณตาว่ายังไงครับ
ก็มันดีมันไม่ค่อยเหนื่อยอ่ะ มันไม่เหนื่อย
อืม ครับผม คุณตาครับสอบถามนิดหนึ่งเคยเลี้ยงวัวพื้นบ้านมาก่อนไหม
วัวพื้นบ้าน
วัววัวกระโดนเราเนี่ย
วัวกระโดน แต่ผมผมมาเริ่มเลี้ยงก็เลี้ยงช่วง วัวกลายพันธุ์แหละ
อ๋อวัวลูกผสมแล้ว
วัวกลายพันธุ์ลูกผสมแล้วแหละ
ครับผม
กระโดนไม่เคยไม่เคยเลี้ยงเลี้ยงแต่วัวลูกผสม
ครับผม แสดงว่าเลี้ยงช่วงมีราคา
ถ้าช่วงมีราคานั่นแหละ
ครับผม
ช่วงมีราคา
แต่ว่าตอนนี้ก็ไม่เป็นไรเนาะคุณตาเนาะ
เขาไม่เป็นไรทำยังไงได้หรอกมันอยู่ที่ ราคาตลาดเนาะ
ครับผม
อืมอืมทำยังไงได้อะ
แสดงว่าเข้าใจระดับหนึ่งว่าตลาดมีขึ้นมีลงเนาะ
อ๋อใช่ใช่
ถ้าเราจะอยู่กับราคาแพงๆได้นี่เราต้องปรับตัวยังไงบ้างครับคุณตา
อืม อยู่ราคาแพงๆได้ปรับตัวยังไงก็ ยังไงก็เลี้ยง เขาไปเรื่อยๆอย่างนี้เลยเนาะ
เลี้ยงแบบธรรมชาติเนาะ
อืมเลี้ยงแบบธรรมชาติอย่างนี้เลยจะได้ถ้าไปเลี้ยงวัวแบบลงทุนมาก แล้วเกิดมันไม่ได้กำไรมันก็ขาดทุนใช่ไหมอืม
อืม อย่าเพิ่มต้นทุน
อืมอย่าเพิ่มเออเออเอออย่าเพิ่มต้นทุนนั่นแหละ
อ่ะใช้คำพูดอย่างนี้นะคุณตานะ ประหยัดต้นทุนให้ได้มากที่สุดเนาะ
ครับผม
ครับผม ผมว่าถ้าตาทำคอกวัวอย่างนี้นะ ดีมากเลยนะคุณตานะ
อ่า
เมื่อก่อนนี่เคยคิดไหมว่าจะทำคอกวัวแล้วมีที่โล่งให้ออกมาอย่างนี้เนี่ย
แต่ก่อนมันมีคอกวัวเล็กๆทีนี้ก็ตา ทำเพิ่มเติมขึ้นมาเออทำเพิ่มเติมขึ้นมาก็คิดว่าเออถ้าไม่ทำอย่างนี้
อ๋อ
ถ้าไม่ทำอย่างนี้เวลาเราฝนตกฝนอะไร มันก็เข้าออกยังไง ต้องทำอย่างให้มันติดแปลงแปลงหญ้าเลยอืมเข้าออก
อื ม
อืม
ให้สะดวกกับวัวสะดวกกับเราเนาะ
อืมอืมดูกับดูกับเรา แต่ช่วงนี้ถ้าช่วงมีฝนใช่ไหม
ครับผม
ช่วงมีฝนมันมันมันเสียตรงที่แบบเราปล่อยปล่อยไฟกันช็อต
อ่า
ถ้าถ้าเรามัวแต่ไปนู่นไปนี่ก็เราก็ต้องฝากฝังเลยนี่นี่
อ๋อ
ญาติเพื่อนบ้านให้ดึงไอ้ปลั๊กปลั๊กออก เพราะว่าฝนมันฝนมันลงมาแล้วลมมันก็จะช็อตนะ
ทำไม อ๋อ ทุกวันนี้เลี้ยงวัวเนี่ยมีหน้าที่แค่จับอันนี้เลยใช่ไหม
จับไอ้นี่แหละจับให้ปิดเปิดแล้วก็นั่นน่ะให้น้ำเขา
<laughs> ครับผม
ให้น้ำ
มีหน้าที่จับประตูปิดเปิดกับมีหน้าที่จับสายยาง
อืม ใส่ยาง
สองอย่างนะ
ช่วงกลางคืนก็เอาฟาง
<laughs> อ๋อครับผมหน้าที่เรามีแค่นี้จริงๆ
ให้เขากินแค่นี้แหละ แค่นี้แหละอืมอืม
อ๋อ แต่ว่ารังอาหารของคุณตานี่เป็นเสน่ห์เลยนะ โอ้โห ผู้ชมครับ ไปดูที่ไหนมาถึงทำแบบนี้คุณตา
โอ้ออกแบบเองออกแบบเองก็ปรึกษากับช่าง
อืม
ช่างอ่ะทำยังไงเนาะนี่เนี่ยไอ้เหล็กมันเหลือนี่เหล็กว่าเหล็กมันเหลือจากทำหลังคานะ
ครับ
ไปถาตาอยากทำแบบ
รังอาหาร
ว่ารางอย่างนี้นะ
อ่า
เออเลยเลยคิดกับช่างกับสองคนกับช่างเออแล้วก็ได้มาออกมาเป็นแบบนี้
ครับ ก็เลยนะได้มาเป็นแบบนี้ ครับผม
ครับ
แล้วปูนล่ะ ดียังไง ดีไหม ปูนกับเหล็กอันไหนดีกว่ากัน ในความรู้สึกของคุณตานะ
เออ ก็อย่ายิงปูนดีกว่าเพราะมันปูนไม่ไม่ขึ้นสนิมมันเหล็กมันอยู่นานๆมันจะขึ้นสนิม
อ๋อ ครับผม
ปูนเนี่ยมาตรฐานกว่า
แสดงว่าปูนตอบโจทย์กว่า
หาตอบโจทย์กว่า
ปูนกับเหล็กอันไหนแพงกว่ากัน
นี่อันนี้ถ้าผมคิดนะประมาณอันนี้เหล็กแพงอ่ะอันนี้อันนี้แพงกว่า
เหล็กแพงกว่า
แพงกว่าแพงกว่า
ครับผม
อ่าไม่ให้มันเหนื่อยอ่ะ
ทำยังไงไม่ให้เหนื่อย ตอนนี้
เออถ้าไม่ให้มันเหนื่อยน้อยอ่ะ
เหนื่อยน้อยนะ
ให้มันเหนื่อยน้อยอ่ะ
ตอนนี้คุณตาเจอคำตอบแล้ว
อืมเจอตัวโตแล้ว
คอกวัวนี่ดึงออกได้เลย
ดึงออกมาแล้วก็ให้รถไถดันมา
ดันมาไว้ตรงนี้เลย
ดันมาตรงนี้
โอ้โห
แล้วก็เอาไอ้ไอ้ขี้วัวนี้ก็ใส่แปลงหญ้า
อย่าบอกว่าดันขี้วัวใส่แปลงหญ้าเลย
<laughs> ไม่ละเอาเอาเอาอันนั้นอันนั้นมันมันสบายเกินไปต้องลำบากวางเลยเนาะอืม
<laughs> อ๋อ <laughs> ครับผมแต่สรุปง่ายๆก็คือตอนนี้คอกวัวตัวนี้สามารถที่จะเปิดได้เลยเนาะ
<laughs> อืม เปิดได้เปิดได้
แล้วก็เกรด
เกรดเกรดเออเออ
ขี้วัว มาพักตรงนี้ได้
พักตรงนี้ได้
แล้วก็สามารถที่จะตักไปได้เลย
เออตักก็ได้เลย
แต่ถ้าเกิดว่าคุณตาเขาบอกว่าให้ลำบากหน่อย อย่าสบายเกินไป
อืม อย่าสบายเกินไปแล้วออกเลยให้ออกแรงบ้างอืม
คือปกติ <laughs> ครับผมคือปกติเนี่ยดันไปถึงนู้นได้เลยนะ
ได้ได้สบายให้ออกแรงบ้าง
อ๋อ ครับผม
ดันดันทีนึงมันก็ได้แต่มันมันไม่ไม่สม่ำเสมอเมื่อเราเอาไปโรยใช่ไหม
ครับผม
เอาไปโรยมันจะสม่ำเสมอ
ผมเชื่อว่าขี้วัวนี้ก็สามารถที่ดันไปถึงนู้นได้เหมือนกัน
ได้เหมือนกัน
ดันลงแปลงหญ้าได้เหมือนกัน
ตอนง่ายเหมือนกัน
โอ้ โอ้เยี่ยมนะ
ดันได้